สวัสดีครับผมอยู่กับผมไลเซนเกมเมอร์นะครับผม
สวัสดีผมอยู่แคสคิมอีกครั้งนั่นเองก็เหมือนกับ Minecraft กันอีกครั้งนั่นเองวันนี้อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Arena Rumble นั่นเองพี่ฟิวขอแบบรอเรือชัดๆดิ
รัมเบิล
<laughs> วันนี้ก็แบบ Arena Rumble นั่นเองนะให้พี่ฟิวเป็นคน
โอ้พี่ไม่ชัด
อธิบายครับ
อธิบายกฎ โอเคครับผมก็ Arena Rumble นะครับก็จะมีเกมที่เป็นเชิง PvP นั่นเองนะครับซึ่งเราจะได้อุปกรณ์ในการ PvP เนี่ยพอสมควรแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับอย่างที่วันนี้เนี่ยจะเล่นก็จะเป็นแบบ one shot นั่นเองนะก็คือยิงธนูเดียวเท่ากับตายทันทีแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะมี10ชีวิตนะครับผม
นะครับ โอเค
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเล่นมาเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวด้วยครับ
เอาทีมก่อนลองทีม
เป็นทรีม
เป็นทีมนะครับผม
กันเพื่อแบบ ง่ายๆหน่อยอันนี้ปรับทีมยัง
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับคือแบบ
ปรับทริมละ
ลดความวุ่นวายของการเล่นนะครับผมไม่ใช่อะไร
มึงหยุดเช็ดกัน โอเค
เพราะตอนนี้จำนวนคนก็มี8คนถ้ายิงกันทีนี่ก็แบบ
ไม่เอาตอนกลางคืนดิมึง
มันอยู่
เอาเดย์
หยุดปรับมั่วกันได้ไหมเนี่ย ซนยังเลยพวกมึงอ่ะ
อะไรครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะปรับกันครบหรือยัง
คือก็เกือบจะ
ฮะ
มี
ครบแล้วล่ะมึงช่วยหยุด
พี่ผมไม่มีตังค์แล้วอย่าตอบผมเลย
555บวกแล้วไอ้ war มึงกด ready เหรอมึงคนเดียว
ดูสแคปมา
โอเคมาถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มได้เลยโอเค
โอเคนี่คือเลือกทีมนะเราเลือกทีมเอา2ทีมพอ
ไม่ได้ต้องกัญชา
เป็น 2ทีมเป็น CC
แรนดอมดีกว่า
มีแรนดอมด้วยเหรอ
แรนดอมเดี๋ยวก็ไปอยู่ทีมคนเดียว
<laughs> เรื่องของมึงนะ
งั้นเดี๋ยว
โอเคขออีกคนนึงโอเคไปที่เหลือไป
อันนี้
ปูดีดิบ
ไหนก็ไปชุบชุบ
ไปส้มก็ได้มา
ปูดีดิบ
อ้าว
ปูดีดิบ
ปอนเดินไปนี่
อ้าว
อ้าว
เอาละฮะก็ <laughs> ทีมดูว่า ถือว่า
โอ้
สัตว์
ตาแรกมา
นี่ไงเขาเลือกกันไม่ยอมเลือก
นี่ ปอนเขาบอกว่าแบบว่ากูเก่ง
อ๋ออันเขาเน้นโซโล่นะ
กูไม่ต้องการทีม
นี่มันไลเซนส์
ไม่
ผมเข้าใจว่าเป็น 2-2
No ไอ้วอมจะฆ่าผม
ก็เลยยังงงๆว่าเอ้าแล้วจะไปอยู่กับจุกกระจุกกันทำไม3 คนแล้วพักแม่งเด้งปั๊บ
อ๋อนั่นอันนั้นอาร์ม
ปูดีดิบ
โอ้โห
ปูดีดิบ
What?
เดี๋ยว
No!
ทำไมพี่อามตาย
กู
เอ้า
แล้ว
โอ้โหไงวะ
ลืม
ลืมใส่เหรอ
ปูดิบ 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 ปูดีดิ
โอ้ god ไอ้โนแบบ fuck <laughs> fuck the ดาบ
Wake me up
โอ้
ไอ้นกมันจะตายแล้ว
no
9เฮล8 7 6 5 7 6
โอ้โห หูดาบแรงจังวะสัตว์
โอ้
โอ้
มันสแปมดาบได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
<laughs>
เออ
อ้าวแล้วดาบกูหายไปแล้ว
โอ้ยด้านบน
อย่าบอกนะกูโยนไปแล้ว
แบงค์จัดการสไนปู
น้องกันสวัสดีครับ
สไนปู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 
เออ
เดี๋ยวก่อนนะยิงไปยิงมาทันลูกธนูจะหมดแทนแล้วอุ้ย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 
เจ็บโอย
เหลืออุนิสามะเป็น sniper คนเดียวนะฮะ
อ้าวเมื่อกี้อย่าบอกนะกูยิงใครไปอ๋อกูยิงไอ้วอร์มถูกแล้วนี่หว่า
อ๋อปอน เป็นคนที่ไม่มีทีมนี่แหละเดี๋ยวละ
แต่เพื่อความยุติธรรมพี่ปอนต้องเจอกับผมก่อนดิ
ปอนบอกกูโลกกูไม่ทีมเดียวกัน
ไอ้สัตว์
ไม่รู้ลูกทีมคืออะไรไม่รู้จัก
เขาเรียกโซโล่
กูฮันโตเมไว้ได้ล่ะ
สเคียว
ฮันโซเอาไม่ฮันโซเหรอจ๊ะ
บังหน้ายิงไม่ได้
มึงเห็นปฐมพรไหม
อ้าว
น้องเห็นปฐมจัดการมัน มึงไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกันนะ
ไปคนละด้านเลย
No ไอการมัน unstoppable ไปแล้ว
เอาทำไมเกิดอะไรขึ้น
No เกิดมันเกิด
บอร์เดอร์
No
ไอการเดี๋ยวมันจะเกิดหลายๆรอบแล้วมันโดน
อ๋อนั่นไง
ปูดีดิบ
border โบเบโบเบ
อ๋อ
ปูดีดิบ no no
เฮีย
เฮ้ยอย่า
โอ้ ไม่
โอ้
Shoot me
โอ้ my god
ติดบอร์เดอร์
เอาละ ติดบอร์ดเดอร์
เดี๋ยว
เหลือปฐมมอบ
อ้า
ลุม
<laughs> รู้เรื่อง
เอา border border ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มอบซะมอบตัวซะ มอบซะเดี๋ยวนี้ปฐมพร
ดู โอ้
ทำไมทุกคนรีบตายจังเลย
โอเครอบนี้ครบทีมนะครับไม่มีใครขาดนะ
พี่วอฟพี่
ครับผม
อย่า
ปอไม่
ฮะ
ทำให้ผมผิดหวังนะพี่
โซโล่เหรอ
ไม่
ไม่ส
<laughs>
พี่เคยชนะ USC ใช่ไหม
อุ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลืมใส่
No
item โอ้เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเว้ย
no ทำไมโดนลุม
ใครเปิดซอมบี้กันน่ะ
อุ้ย
นั่นเด
อ้าว เออใครเปิดซอมบี้วะ
เราอยู่สีอะไรวะ
ให้ตายสิโรบิน เอ้ยแต่ว่านัดเดียวซอมบี้ตาย
อามสัก วอร์มเอาหนึ่งเอาไม้หนึ่งอันดาบอ่ะ
โอเคหลังไม่มี
ไอ้แบง
น่ะขึ้นแล้วอ่ะ
No ซอมบี้ No no oh my god โดนลุม
เฮ้ยแบงค์
No
โอ้ยซอมบี้
no
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
สรุปเราอยู่สีอะไรวะ No
อุ้ย
พี่บ๊อบ
อุ้ย
เทพเจ้า PVP ต้องชนะนะพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวหนีก่อนไม่ได้ 2-1
ต้อง
ไอ้กันมึงโดนลุมแล้ว
อ่ะ
หยุดตำรวจนี่คือโจร
ตำรวจ
เดี๋ยว
โอ้
เออ
เฮ้ย
<laughs>
อุ๊บอุ๊บอุ๊บไม่ได้ละโอ้โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
สวนแล้วไงสวนแล้วไงแบงค์ถอยมาจากตรงนั้นถอย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยซอมบี้
ไอ้โทเทมแม่
ฟิวหันหลัง
ซอมบี้
งบังอ่ะ
ชนกันเคยเห็นหนังเปล่าหนังแอคชั่นหันหลังชนกัน
พลัง action อ๋อ
ปูดีดิบ ปูดีดิบ
แล้วพี่เสียไปหลายชีวิตแล้วเอ้ย
ปูดีดิบ ฟิวเอานี่บัง
เอาอะไรไป
ไอ้นกเราต้องฟาร์ม
เฮ้ย
อ๋อขอบคุณครับ
อ้าวโยนผิด no
เราต้องครองบัลลังก์ไว้
no พี่ธนูลูกธนูผม
เฮ้ยพี่บ้าพี่เมา
พี่ลูกธนูผมคือลูกธนูผม
มาแล้วมาแล้ว
เอา ไป
เนี่ย
ไปไปหาที่ปลอดภัยก่อน
เก็บไปแบงก์ก่อนเก็บไปแบงก์ก่อน
ตัวพรุน
พี่ลูกธนูผมพี่
เดี๋ยว
พี่ฟิวพี่ขโมยลูกธนูผม
สวยแล้ว
ผมจะเอาอะไร
Been here all along
กูไม่มีลูกธนู
แบงค์อยู่แล้วดูไป
แบงค์อยู่ไหนอะ
เนี่ยไอ้วอม
พี่เอาลูกธนูผมไป
เข้าฐานแล้วเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
วอมแล้วมึงตัด
เยี่ยมใครวะไอ้แบงค์มอบซะ
กูยืนมอบเลยแล้วกันกูไม่ทันจะยิง
ยืนบอก
คุณยิงรอบเลย
ลูกธนูไม่มี
มึงไม่เชื่อว่า
เดี๋ยวลูกธนู
ในความหวังวะ ทำไมเพลงใครตั้งเพลงจบเป็นเพลงนี้
โอ้โหเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
Got the friend now
โอเคบอยอย่าลืมฮะรอบนี้ไม่มีชีวิตเพิ่มนะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อ๋ออยู่ส้ม
one shot one kill
แต่นัก ธนูมัน one shot ไม่ใช่เหรอ พี่
อันนี้รอบนี้ช็อตเดียวจริงๆอะ
one shot ลูกเดียว
ช็อตเดียวไม่มีมึงก็ไม่เหลือแล้ว
เอาละโอ้ไอ้กันมึงเกิดคนละที่กับกูเลย
ช็อตเดียวเพียวๆเลยอะ
นั่นดิ
ป้า
โอ้
อันนี้เพียวละ
อ้าว
พี่วอฟ เปลี่ยนจะพูดไหมพี่ โอเคไม่โดน
ไอ้วะ
เฮ้ยเอ้าบอลเอาลูกธนูมาจากไหนอะ
ผมเก็บได้
เว ไม
อ๋ออ๋อเออว่ะ
่
ยุสัตว์ดู
เออ
อ้าวทำไมทีมกู
ฮะ
ที่เราตายหมดแล้วแบงค์อ่ะ
หายหมดแล้วเนี่ย
ทำไมสีเขียว
โอ้ไม่น่าเลย
หายไปไหน
พี่เกียวไปหมด
สีเขียวตายหมดแล้วอะ
โอ้โอ้ ไหนดูติดตามชีวิตผู้รอดไอ้ผู้ฆ่าดีกว่า
เออ
ไปเรียบร้อย
แม่งงานแล้วลืมปล่อย
เยี่ยม
งานขังเราลืมปล่อยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
พี่วอฟพี่ต้องกอบกู้เอกราชของบ้านเราคืนมาให้ได้
โอ้
เอ้า
โอ้ sniper บีแวไหนขอไปดูพี่บ๊อบหน่อยดีกว่า โอ้ โอ้
เออ
ทำไมคำพูดนกมันดูแบบ
เรียบร้อย
กี่ลูกเนี่ย
เยี่ยม
มีสี่ลูก
โอ้โห
เอ้ยโอ้โอ
เฮ้ยต้องชนะให้ได้วอร์ม
แล้ว
No!
โอ้
อ้าว
อ้าว แล้วเขาดีใคร
เกมบั๊กไอ้สัส
นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอขอบคุณที่รับชมด้วย
เป็นการจบที่แบกแนวมากๆเก็บ
เกมบั๊กที่เหี้ย
โอเคนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะอย่าลืมไปกด dislike ช่องฟิลิคงเหมือนเดิมนะฮะโอเคเจอ
ฮะ
เยี่ยม
กันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับ
อะไร
bye
บ๊ายบาย
บาน